สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะ ชาวสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนากรกฎท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นไปในทิศทางใดมารับฟังกันได้เลยนะคะโดยภาพรวมเป็นช่วงเดือนที่ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น จะมีเหตุไม่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะคะมีโชคมีลาภค่ะ การทำงานยังคงโดดเด่น ท่านค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดด้วยนะคะไม่มีใครทำอะไรท่านได้นะเป็นเดือนที่ศัตรูจะแพ้ภัยใครที่คิดร้ายเขาจะได้รับสิ่งที่เขาคิดไม่ดีกับท่านเองค่ะ คือพูดง่ายๆดวงค่อนข้างที่จะโดดเด่นทั้งเรื่องการงานการเงินความสำเร็จ นะคะรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาเจาะลึกด้านของการงานก่อนนะคะเป็นอันดับแรก การงานของท่านในช่วงเดือน เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามและคาดหวังกับสิ่งที่ท่านทำท่านจะทำสำเร็จค่ะสิ่งที่หวังและตั้งใจจะประสบความสำเร็จหากตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามจะได้ลงมือทำดวงของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกำลังรอคอยข่าวใดก็ตามท่านจะได้รับข่าวที่ท่านรอคอยและบางท่านจะเป็นข่าวดีมากๆนะคะการทำงาน โดยเฉพาะท่านใดคือพูดได้ง่ายเอาแบบนี้ดีกว่าไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามผลงานของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น เป็นคนที่ไหวพริบดีนะคะมีแรงบันดาลใจอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วยหลายท่านเริ่มมีความคิดอยากจะหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้นหลายท่านเริ่มอยากจะเปิดรับงาน พิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ เริ่มอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ และที่สำคัญ โอกาสใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามาหา เนื่องจากว่า ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามงานที่ท่านทำจะทำให้ท่านมีชื่อเสียง คนจะนิยมคือเป็นช่วงที่มีเสน่ห์คนนิยมชมชอบ สิ่งที่ท่านทำจะทำท่านประสบความสำเร็จคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น หากทำงานประจำก็จะได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหัวหน้างาน ท่านจะได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานใหญ่ๆ และเป็นงานที่สำคัญสำคัญต่อหน่วยงาน หรือว่าองค์กรที่ท่านทำอยู่นะคะ การทำงานค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี ที่สำคัญอุปสรรคจะน้อยลง และอุปสรรคที่เกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาจะเป็นปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ หลายท่านจะมีการตัดสินใจหันหลังจากให้กับสิ่งเก่าๆ เพื่อที่จะได้เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ท่านจะมีการตัดสินใจหยุดบางสิ่งบางอย่าง เพื่อหันไปทำสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าสิ่งเก่าๆที่ขืนทำไปก็ไม่ได้อะไร คือไม่มีผลประโยชน์ใดๆเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีกำไรอยู่ตัว ทำไปก็มองไม่เห็นอนาคต ท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ ได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆค่ะ งานที่ติดขัดมีปัญหาจะสำเร็จในช่วงเดือนเมษายนนะคะ และที่สำคัญการเจรจาต่อรองการพูดคุยผลประโยชน์จะประสบความสำเร็จ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ขอให้ท่านนั้นทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบและรัดกุมอย่าได้ประมาทนะคะ ดวงโดดเด่นยังมีคนคอยขัดแข้งขัดขา การทำงานต้องละเอียดรอบคอบให้มากๆ อย่าประมาทคนเด็ดขาด โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบหน้าท่านนะคะ มีคนในทำอึดอัดลำบากใจ หงุดหงิดใจ แต่ว่าโดยภาพรวมท่านก็จะรับมือกับบุคคลเหล่านี้ได้ดีพอสมควร มีข่าวดีเกิดขึ้น ผลงานโดดเด่น บางท่านนะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ หน้าที่การทำงานของท่านจะมีการเปลี่ยนไปนะคะ หน้าที่การทำงานเปลี่ยนไป บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คือพูดง่ายๆมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนในเรื่อง ในช่วงเดือนเมษายน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย แนะนำให้ท่านจัดโปรโมชั่นนะคะ อย่าขายแบบเดิมๆนะ พยายามพลิกแพลงการขาย แล้วท่านจะขายดี และมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษพิเศษด้วยนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหม ความเหนื่อยยากลำบากมีตามปกติ เพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เป็นราศีที่ต้องรับผิดชอบคนมากมายนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ชาวราศีกรกฎ คาดหวังสิ่งใดจะได้มาขอย้ำนะคะ ฉะนั้นถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะ นับจากวันที่ท่านได้ฟังคลิปนี้ เริ่มวางแผนและลงมือทำได้เลยค่ะ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จแน่นอน ด้านการเงินของท่านนะคะ การเงินของท่าน เป็นเดือนที่การเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ บริหารจัดการเงินได้ดี มีข่าวดีๆเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้น ถ้าท่านกำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดท่านจะได้เงินนั้นมา รอคอยเงินจากส่วนใดจะได้เงินนั้นมา บางท่านจะได้รับเงินก้อนโตนะคะ ซึ่งเกิดจากงานหรือสิ่งที่ท่านทำมาก่อน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ แนะนำให้ท่านจัดโปรโมชั่น เพราะท่านมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่หรือว่าได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ สำหรับท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลย จะมีเหตุการณ์ในท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินค่ะ เงินจะเข้ามา เพิ่มนิดนึงนะคะ เช่น ขอความช่วยเหลือสำเร็จ หรือมีใครบางคนช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทอง อาจจะเป็นคู่ครองคนรัก หรือว่าบุตรที่เขาสามารถรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะคะ จะมีคนช่วยเหลือ support ท่านด้านการเงินค่ะ การเงินจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใด อย่าได้ประมาทการใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของท่านนั้นยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านจะหมดเงินไปกับการพบปะผู้คน ออกงานสังคม หมดเงินไปกับการเดินทาง ทั้งเดินทางท่องเที่ยว เดินทางเพื่อทำงานนะคะ และมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นเรื่องเงินเงินทองทองด้วย อาจจะเป็นบุตรหลาน บริวาร หรือว่าสัตว์เลี้ยงภายในบ้าน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขาจะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยภาพรวมการเงินยังคงหมุนเงินได้ มีโชคมีลาภด้วยนะคะ แต่ว่าโชคลาภของแต่ละท่านนั้นจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะ อาจจะได้จากงาน จากคนช่วยเหลือ หรือบางท่านแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินสำเร็จด้วยนะคะ ด้านความรักสำหรับคนโสดความรักของท่านนั้น ความรักในคนโสดมีเสน่ห์และเนื้อหอม ดึงดูดคนให้เข้ามาหานะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสได้พบเจอคนที่ท่านถูกใจด้วยนะคะ ยังไงก็เช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆ อย่าเพิ่งไว้เนื้อเชื่อใจเขามาก สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ บุตรหลานจะนำความสุขมาให้ ผู้ครองคนรักจะให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นนะคะ หากติดขัดมีปัญหาทั้งสองฝ่ายจะเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ ทั้งสองฝ่ายทั้งท่านและคู่ครองจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านหาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะทำบุญในรูปแบบใดก็ตาม ท่านสามารถทำได้เลยนะคะ ทำเกี่ยวกับ ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือเด็กที่ไม่มีคนดูแลเด็กด้อยโอกาสนะคะหรืออาจจะเป็นช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลก็ได้ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและขอเน้นย้ำนะคะชาวราศีกรกฎหากท่านอยากจะได้งานจากตรงไหนนะอยากได้งานให้ท่านเดินเข้าไปหางานนะคะเข้าไปติดต่อเข้าไป พูดคุยแล้วท่านจะได้งานเหมาะแก่การพูดคุย ยื่นเอกสารจะสำเร็จนะคะเรื่องการเงินด้วยนะคะถ้าท่านมีเป้าหมายด้านการเงินให้ท่านพุ่งตัวเข้าไปหาและลงมือทำได้เลยค่ะไม่ว่าท่านอยากจะได้เงินจากตรงไหนก็ตามนะคะลงมือทำแล้วจะประสบความสำเร็จเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ